โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้คืออยู่ผมอีกครั้งนะครับดอยนะฮะ ครับนี้ก็อยู่กับการรีวิว skin ใหม่ของยีน่านะฮะ
Sanguine, sanguine.
อันนี้เป็นเสียงภาษาอังกฤษนะฮะ Sanguine นะฮะถ้าเป็น ภาษาญี่ปุ่นมันจะอ่านว่า
サングイネ。
นะฮะ Sanguine นะฮะก็แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันนะครับดอยขอเรียกภาษาอังกฤษง่ายๆแล้วกันนะครับ Sanguine แล้วกัน Sanguine นะครับ Beauty ยีน่านะฮะก็แล้วแต่เราจะเรียกว่ายังไงนะก็ถ้าใครซื้อ ValorPass ในช่วง แบบล่วงหน้าครับก็จะได้ skin นี้มาใช้ก่อนนะฮะไปจัดกันเลยนะฮะ ก็จะไปครับ549คูปอง นะฮะก็ได้ทั้ง skin แล้วก็รูปโปรไฟล์มานะครับ
Everyone has their own battle to fight.
เอาวะมีรอยสักรูปยักษ์ด้วยใช่ปะ เอาวะ ตัวนี้จีจ๊าดปะ มาสีแดงเลยเหมือนหน้ากากเหมือนในนี่เลยเหมือนตัวโอเมนเลยสวยไปเดี๋ยวไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะฮะ โอ้รู้แล้วว่าตัวนี้มัน สีมันคล้ายๆตัวอะไรมันคล้ายๆตัวละครผู้หญิงในเรื่อง Sword Art ปะไอภาคที่มันเป็น
Trust is a luxury we can't afford.
The Movie ปะ ผม ขาวๆเสื้อแดงๆดำๆพูดอยู่ตัวเดียวอะจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวรูปมาแปะแล้วกัน ว่าอยู่มัน skin นี้มันสีใครตัวอะไร งั้นตรงกลางโดนละ ใจเย็นนะรูปแม่เอ้าอีชา offlane เนี่ย
Once an enemy,
กูโดนอีชาเหรอ
always an enemy.
ตัวเราไม่ค่อยชอบนะเนี่ย อีชามันเป็นตัวที่แบบว่า ชนะ fighter นะเอาตรงๆคือตัวมันเป็นตัวที่แบบมีเฟอร์บี้อยู่ด้วยคือถ้าโดดไปตีนี่คือโดนเฟอร์บี้มันไล่ต่อยจนตายแน่ ต้องรอแบบมี damage มากพอ
Always prepare for the worst.
แต่ว่ามากพอที่ทำให้เขาไม่กล้าวิ่งมาใส่เรา เรามาแคมป์กลางนี่ วิธีการคุมกลางก็คือเดินมากลางบ่อย ๆแต่ว่าถ้ามานานไปก็อาจจะเลนหายก็ได้
Everyone has a weakness.
อาทิเช่นตอนนี้ ทีนี้ไม่รู้ทำอะไรก็ตีพอยก็ได้นะ
Once an enemy,
เพราะไงก็
always an enemy.
ข้างบนก็เหมือนจะไม่ได้มีประเด็นอยู่แล้ว เราเดินไปก่อนนะ มันจะไฟละมันจะรวม5ได้ปะเนี่ย ยังไงครับยังไง ก่อนนะตัวหนึ่ง เนี่ยตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้ที่มันไม่ทัน
An enemy has been defeated.
ไหว เรียบร้อยหนึ่ง
You have defeated an enemy.
เห็นล้มไป 3เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเห็นไหม
An enemy has been defeated.
อันนี้ดอยปล่อยป้อมไว้กับเฟอร์บอลเนี่ย ป้อมไม่แตกนะเลือดป้อมแล้วมันกระติ๊ดนึง
Always prepare for the worst.
นะเพราะที่ปรับมาใหม่ไงเพราะงั้นการเดินเติมเลยสำคัญกว่าการที่ ปล่อยป้อมอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับไม่ถึงขั้นตาย
An ally has been defeated.
You have been defeated.
เจ๋ง ยังได้อยู่
Enemy.
โดนป้อมตีตายก่อนนะ500นัดหนึ่ง เมื่อกี้พอเราฆ่า เดี๋ยวพอเราฆ่าอะไรนะเฟอร์บี้ได้เดี๋ยวเฟอร์
I'm ready
บี้มันก็วิ่งไล่ตีเราอยู่ดี
for a better future.
ไม่รอดนะฮะ แล้วจริงไงพอเวล4แล้วเราน่า
Trust
จะ
is a luxury we can't afford.
ได้เปรียบ ตัวของเฟอร์บอลนะ ส่วนตัวดอยว่า ตัวเรามันแรงนะครับแบบว่าแบบเนี่ยแค่เนี้ยเจ็บอะนะแบบอาจจะเอาถึงตายได้เลยนะ เนี่ยรอแล้วโอ้โหโดดเหยียบ โอ้โห
You have defeated an enemy.
โอ้โหแข็งว่ะ ไม่ไหวแล้วแรงเกิน เหมือนมีเดอะแฟตวิ่งมาหาเรานะ warp ในบ้านเดียว warp ในพุ่มเยอะแล้วโดนรู้งาน
An ally has been defeated.
ข้างบนโดนครับเป็นเวเลสป่าเนาะ
Enemy
จริงๆยีน่ามันก็มี2สายนะมีอีกสายนึงคือสายโบเคนนะแต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่มันบางไปหน่อย
We will create a new world with our own hands.
รับ damage นานไม่ได้แล้วก็ cooldown ค่อนข้างนานถ้าเกิดแบบ combo ลำชุดแรกพลาดเนี่ยโอกาสตายสูงนะครับแต่ว่าถ้าเป็น spear เนี่ยมันเล่นง่ายนะแบบว่าพลาดก็ก็ลำออกวิ่งออกอะไรอย่างงี้ แต่ก็ไม่แนะนำให้พลาดหรอกจริงๆอ่ะแค่เผื่อไว้แบบว่า เน้นชาร์จเสร็จก็รีบวิ่งรีบวิ่งอะไรอย่างงี้
Once
Been destroyed.
เพื่อนโดนนะครับรีบไปโซนหน่อย
always
ไม่ทันเลย
Everyone
ได้ใช่ไหม เมื่อกี้ลำคอมโบผิดนิดนึงแต่ว่าน่าจะพอได้ อันนี้ก็ยังไม่5 นาทีนะ <laughs> ป้อมก็ยังไม่เจ็บนะต้องรอสักเนี่ย5 นาทีเวฟหน้าเนี่ย5 นาทีละ เนี่ยตีป้อมได้ละ
Been defeated.
แต่จริงๆตอนนี้เราไม่มี carry นะครับไม่ว่าเราจะสลับเลนหรือไม่สลับเลนมันก็ดันป้อมยากพอๆกันนะมาหลอกกับยีน่าไม่ได้ตีป้อมต่างกันเท่าไหร่
Always prepare for the worst.
การป้อมก็ พอๆกันนะแต่ว่า เจ็บไหมน่ะ เลือดไม่ค่อยพร้อมเลยตอนนี้ ได้คอมโบเดียวแล้วถ้าตายนี่น่าชัดดาว ได้ปะวะ พอแล้วกัน ไม่ทันเนี่ย <laughs> ตอนแรกว่าคิดอยู่ว่าจะรอมันกลับหรือว่าจะใส่เลยดีจะกลับเดี๋ยว
Trust is a luxury we can't afford.
จะโดนสวนมาตายน่าจะหาย เมื่อกี้คิดว่าจะดันเขาเข้าป้อมแต่ว่าเขามีการซีซีอะ มีการซีซีถ้าเขาไม่มีการซีซีในดันเข้าป้อมนี่น่าจะหายอยู่นะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าป้อมเราแตกก่อนแต่เราการเงินนำมากนะแต่ว่าข้อเสียของ
Once an enemy,
comp เราเนี่ยคือเราไม่มี carry late ไปน่าจะเจ๊งนะครับแต่ว่าอีกฝั่งก็ไม่ค่อยจะมี
always an enemy.
carry เหมือนกันนะโจ๊กเกอร์ดอยไม่นับว่าเป็น carry นะ late แล้วแบบมันตีป้อมไม่เก่งนะ แล้วก็ DPS มันไม่ได้สูงเท่าแบบ carry ตัวอื่นอะไรเงี้ย มันเป็นเหมือนตัวมันเหมือนคล้ายๆแบทแมนตีไกลมากกว่าความคิดดอยโจ๊กเกอร์เนี่ย
We will create a new world with our own hands.
กันป้อมไง กันได้ ทันวะเนี่ยป้อมกูแตกวะเนี่ย เออป้อนเออป้อนเออป้อน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
หนีออนเฟอร์บี้อย่าตีฉัน มันเจ็บนะ
Enemy double kill.
โอ้โห เจ็บปวดว่ะ จริงๆเขาตายหมดเล่นได้เล่นได้อย่างนี้ดันได้ ถ้าเขาตายสี่อย่างเงี้ยดันได้แต่ถ้าเขาตายไม่เยอะเล่นไม่ได้เมื่อกี้เดี๋ยวตายอย่างเงี้ยดันแบบรอบๆได้ ไม่น่าโดนฆ่าหรอกก็พูดแบนฉีดตาย
Everyone has a weakness.
แต่โจ๊กเกอร์ตัวเรา
Is a luxury we can't afford.
ก็ไม่ได้แพ้มาก เราเน้นอึดไงเรายืนชาร์จไป เขาแปะไม่เราไม่น่าตายชุดเดียว แลกไป อย่างน้อยเราก็แข็งกว่าไง โจ๊กเกอร์เลือดน้อยกับเราเลือดน้อยยังพอไม่ต่างกันนะเราน่าจะ
An enemy has been defeated.
ฆ่ายากกว่านะครับ โจ๊กเกอร์ก็ต้องแบบ ไหลหน่อยแต่นะขอวิ่งกันขอวิ่งก่อนวิ่งก่อนตันนะ
Destroyed a tower.
Once an enemy,
ตันโดนตายแล้วแต่
always an enemy.
เฮ้ยโหเครื่องตกเครื่องตกเครื่องตกครับมีคนเครื่องตก
Onward!
เรียบร้อยสวยงาม
An enemy has been defeated.
กลับบ้านก่อน
Your team has destroyed a tower.
นี่โอ้โหบอกเลยว่าคีบบนนี่หอมหวานรถ2คัน เวลารถคันหนึ่งเนี่ยตีไปคันละ140ไป2คันแล้ว300มันไม่ถึง 100 100 260เยอะอยู่นะรถคันหนึ่งเนี่ย
We will create.
คือคีบ2ตัวยังไม่ได้รถถึงคันหนึ่งเลยงั้น เห็นรถนี่วิ่งเข้าใส่ครับรวยแล้วหนึ่งเพื่อนเราบวกกันมันเกิน
Dominating. An enemy has been defeated.
เละหมดแล้ว ว่ะ จริงจังหวะนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็น
Everyone has a weakness.
แนะนำเนี่ยก็คือแนะนำให้ <laughs> ตี Dark นึกอะไรไม่ออกแล้วเพื่อนตี Dark กันเถอะฆ่าคนมันตีป้อมไม่ได้ไงเพื่อนเพื่อนมาตี Dark กันมาตี Dark กัน เพื่อน Dark Slayer ไม่ใช่หรอกคือเราไม่มีตัวตีป้อมไง การที่เรามี Dark มันก็จะช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
Always prepare for the worst.
อย่างน้อยก็นิดนึงนะ นี่ในกรณีเกมนำนะเปิดแบบไม่ต้องมีป่าก็ได้ แต่ถ้าเกมตามก็อย่าไปทำเลยครับเสี่ยง โอเค แล้วก็คำถามยอดฮิต
Always an enemy.
ไปเล่นไหนดี ก็อันนี้ไม่มีอะไรมาก <laughs> เราเป็นทีมไม่มี carry ครับเราปล่อยเลนที่เราอยากให้ป้อมแตกแต่ว่าให้มันอยู่ในนาดีสุดละ เดี๋ยวเราปล่อยเลนล่างนะครับแล้วก็ขึ้นไปกันเลนบนเนี่ยพลิก เดี๋ยวเราไปกันเอง
Trust is a luxury we can't afford.
เนี่ย บอกเลนป้อมนี้เอาป้อมนี้ แล้วก็ดูมังกรด้วยเราต้องทำอะไร เราต้องทำทุกอย่างนะแบบทั้งคุมมังกรดันป้อมอะไรนะครับ อย่าให้มังกรเราตายไวนะเพราะมังกรเราโดน คนตีเนี่ยไม่ดี
We will create a new world with our own hands.
งั้นไปคุมมันหน่อยอย่างน้อยก็แบบว่ายืนโซนๆ ไม่ให้มันตายไวนะครับ ตีป้อมบนหน่อยดัน split push คนหนึ่ง split คนหนึ่ง เกมนั้นเราทำได้เราเงินนำเท่าไหร่เนี่ยเงินนำ10,000ได้ มาฝากดูมังกรนะเดี๋ยวมา
Always prepare for the worst.
เพื่อนไม่ทันเราดันเองก็ได้ ให้คุมมังกรหน่อยครับเดี๋ยว split push ให้ครับผมมังกรกูตายแล้วจบแล้ว ล้มอย่างรวดเร็ว
Once an enemy,
เพื่อนไป ไปที่อื่นเพื่อน
always an enemy.
เพื่อนบวกแล้ว อัดวันเนี่ยโล โอเคได้ค่ามาแต่ตายแล้วกันไม่ตายก็ไหว คือการดันป้อมมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นเนี่ย ยิ่งถ้าเราแบบว่าไม่มี carry เนี่ย
Trust is a luxury we
การเล่นมันก็จะเสี่ยงมากขึ้นนะครับยิ่งเวลาผ่านไปแล้วก็ยิ่งเข้าข่ายเสียเปรียบ
afford.
มาละญาติมาละ ไม่เป็นไรเรา space ได้ ไม่โห อู้ กีล่านะตัวที่เป็นเน็ต <laughs> เอาวะเก็บหมดตี้แล้วเนี่ย
We will create a new world with our own hands.
ฆ่าไป 10-0 แล้ว จังหวะนี้ ให้ทายใครก็ได้ นี่ เก่งกับมีแพนด้านี่แพนด้า นี่พลิกใส่เลย โป๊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  ตีป้อมทีหนึ่ง
There is no place here for you.
โลหน่อย โอ้โห มันทั้ง กดล้างกดนู่นนี่นั่นหนึ่งซูแมนมันเราจะไม่ให้ซูแมนทำได้ มีรถเข้าคันหนึ่งตัวอะไรมาวะเนี่ยเดอะแฟต
Destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ยังได้อยู่ยังแข็งอยู่ แต่เริ่มบางแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ถอยกันดีกว่า เจ็บเหลือเกิน
Which one is the real me?
อันนี้เงินนำ10,000ตัวนำเยอะมาก อ่ะดาร์กอีกรอบ รอบนี้เราได้มา 2ป้อมแล้ว
Everyone has a weakness.
ค่อยๆเคลียร์ไป คุมกันคุมกัน อันนี้เราซื้อโซนนะจริงๆไม่ใช่การเวทหรอกแค่ซื้อโซนของคีปเดิน เอ้า คีปลูกคีป ยอดบัฟฟ้ากูของจริง
Once an enemy,
บัฟฟ้ามันหลอน นะ
always an enemy.
เมื่อกี้มันตัววาร์ปแล้วมันไม่เดิน
Yes.
วาร์ปเฉย อะไรวะเนี่ย
Trust is a luxury we can't afford.
ไปยืนเป็นแท้งกันตอนนี้
Defeated.
โป๊ะ
Legendary.
ปาดาวกระจายลาช็อตอย่างเท่ๆ
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวได้ดาบแดงแล้วต้องคู่กับสีแดง ไอหิว
Ultimate.
นะครับเดี๋ยว ไม่เหลือใครกันป้อมแล้วจังหวะนี้มันก็ตีบ้านสิ
An enemy has been defeated.
เกมโหมด สวยงาม
Victory!
วิกตอรี่ ไม่เป็นไรเราเป็นหน่วยตีป้อมนะฮะวันนี้ จัดไปเขาฆ่าคนเดียวเลย MVP ไปเลยครับ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวยีน่าวันนี้เนาะก็ถือเป็น skin ที่ ค่อนข้างสวยมากๆนะครับในบรรดา skin ที่มีมาหมดก็ทัดเทียมก็จะมี skin นี้
Who do you think I am?
ที่ใกล้เคียง ก็สวย แต่ว่า skin นี้ดูสวยแล้วก็เข้ากับ
The enemy of my enemy
โหมดเกมมากกว่า นะ
is still my enemy.
แล้วก็แน่นอนนะครับเป็น skin ValorPass ไม่ต้องสุ่มนะครับถ้าใครซื้อล่วงหน้าก็คือได้เล่นก่อนถ้าใครไม่รีบนะครับรอซื้อ ValorPass ตัวเต็มก็ได้นะซีซั่นต่อไปนะครับก็จะได้ยีน่า skin นี้มาใช้งานนะครับอันนี้ก็เป็นแค่เพียงการรีวิวสำหรับยีน่าเนาะแต่ก็ยีน่าเนี่ยใน meta นี้ก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่เล่นได้แทบจะทุกตานะเพราะว่ามันจะมีลิกเตอร์ที่เป็นตัวโกงถูกไหมแต่ยีน่าก็เป็นตัวหนึ่งที่ชนได้แทบจะทุกตัวใน meta นะครับแล้วก็ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีในตำแหน่งของ offlane นะมา gank ได้การเล่นเก่งตีป้อมได้นะครับไล่ฆ่าได้เป็น assassin ได้นะฮะประมาณนี้และการสำหรับยีน่าใน meta นี้นะครับครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน